อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิธีรวย เอารวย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  กลับมาช่วงที่สองของรายการนะ
เสียเสียเวลามากเลย
ตึงตึง
<chuckles>
ไม่มีใครให้
ตึงตึงโป๊ะ
ไม่มีใครให้จังหวะผมเลย มันต้องมาพิเศษที่วันนี้นางเอกลิเกคนดังของเรามา
ทำไมอ่ะ โอ้โห
คุณจิ้งหรีดขาวนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
แล้ว
สวัสดี
ะ
ก็พระเอกสุดหล่อคุณ
ค่ะ
ค่ะลิเกคณะ
เล็กนะฮะ
สวัสดีครับ
ไหนอ่ะ <chuckles>
เอ อ
สวัสดีครับ
<laughs> หล่อไหมพระเอกหล่อไหม
แต่แต่พูดถึงนะ
ใช่
หน้าเหมือนกับเอ่อกุ้งอ่ะ
พระเอกลิเก
ใช่ครับ
หน้าคล้ายกุ้งเลยนะ
หล่อกว่าหล่อกว่า
รอก่อนอ๋อเห
หล่อกว่าอีกนะ
แอบบอกหล่อกว่าค่ะ
รอแต่คนละแบบ
นี่ถ้าวันไหนกุ้งไม่ว่างนะ เอาคุณเล็กไปด้วยเลย
ตายแล้วพวง
ฮะ
อืม
มาลัยเต็มคอแน่นอน
ได้ไหมครับพี่จิ้งหรีด
เออ
ได้แน่นอนลูกพวง
คือหน้า
แต่ว่า
มาลัย
หน้าสวยแบบหน้าเป๊ะทั้งคู่เลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
แล้ว
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ดูนี่ คือจริง ๆ เล่นลิเกมานานมาก ผมฟังมานานมากนะ แล้วก็เห็นมานานมาก
อืม
แต่ทำไมดูไม่แก่ดูอะไรแบบอ่อนเยาว์อยู่ตลอดอ่ะ
ก็ดูแลตัวเองด้วย
เหรอฮะ
ต้องบอกว่าที่ผ่านมาไม่
พูดเป็นลิเกได้ไหม
ต้องดูแลตัวเองด้วยโอ้
นี่
อันนี้เช้านิดนึงเช้านิดนึงเมื่อ
นี่
เออเสียงยังไม่มา
คืนดึกมากเมื่อคืนดึกมาก
ครับครับเมื่อคืนเมื่อคืนดึกใช่ไหม
อ๋อเหรอตีตี
อ๋อถ้าถามว่าดึกไม่ดึกสำหรับจิ้งหรีดขาวตีสองเอง
ค่ะ ตี
โอ
โอ้โหแต่
โอ้ยตีสองก็ดึ
้
ก็ถือว่าดึกนะครับ
กแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าดึกจะต้องประมาณตีสี่ตีห้า
โอ้โห
อุ้ยแล้วตื่นมาอย่างเงี้ยไหวเหรอคะ
จริงๆจริงๆ <laughs> มันต้องตื่นอ่ะมันก็อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมหน้ายังดูสดชื่นอยู่เลยไม่แบบ
เออ
ต้องบอกเรามีเคล็ดลับดีๆ
ครับ
นะคะมาฝากกันวันนี้ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้น้องเล็กเนี่ยพี่หลีดตายไปแล้วเออหน้าแก่ตายไปแล้วต้องบอกเลยเขามีของดีมาฝากจริงๆ
อืม ทำไมอ่ะเออทำไมอ่ะ ค่ะ
เออ
แล้วเรามีปัญหาเรื่องสิวฝ้าด้วย
อืม
เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยนอนดึกมาก
อืม
ค่ะ
คือเรียกว่านอนสว่างดีกว่าตีสี่ตีห้าแล้วก็ตื่นมาปั๊บบางทีหกโมงเจ็ดโมงตื่นแล้วอะ
ครับ
โอ้
มันนอนได้กี่ชั่วโมงที่ไหนอะใช่ไหมคะ
อืม
อืม
เออ
หน้าก็เลยแบบว่า
ครับ
หยาบกร้านมีริ้วรอย
อ
อืม
ด้วยนะคะ
ืม
อีกอย่างหนึ่งพอร้องเพลงแสดงลิเกเนี่ยไปเจอแสงไฟอย่างเงี้ย
อืม
อืม
โรงลิเกเนี่ยหนักกว่านี้นะมันจ่อมาโอ้โหอะไรกงรายการที่เราทำก็มันก็จ่อด้วยไฟแ
โอ้ ค่ะ
เออ
ละบางบางงานกลางวันเนี่ยแดดเต็ม
ครับ
อืม
ๆใช่ไหมคะ
เออใช่
คือหน้าเราเนี่ยแทบจะพังไปเลย
ค่ะ
แต่คือถ้าดูหน้าคุณจิ้งหรีดขาวสดๆตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีภาพนั้น
อืม
จริงไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลย
เลยนะตอนนี้นะ เป็นคนหน้าแบบใสมากอ่ะ
เออ
เมื่อก่อนมีไงคะแต่ตอนนี้ไม่มี
เออ
ไม่มี
แล้ว
ทำไมอ่ะน้องเล็กน้อง
เออ
เพราะว่าเขาเห็นหน้าพี่จิ้งหรีดขาวทำไมมันแห้งคือเป็นคนผิว
เล็กก็เป็นดารานะ เนาะ
อืม
ขาวแต่ผิวแห้ง
แต่แห้งอืม
แห้ง
ครับ
ซึ่งจะทำให้แก่เร็วนะคนผิวแห้ง
มากๆเลยตอนนี้ <coughs> ถูกต้องเลยถ้าไม่ขยันทาน้ำนะจบเลยตอนนี้พอเราเราเราเจอเขาเนี่ยเขาบอกว่าพี่หลีดผิวแห้งจังเลยแล้วมีฝ้าขึ้นด้วย
อืม
อืม
พี่หลีดลองใช้ตัวนี้สิเนี่ยเขา
ใช่ครับ
อะไรอ่ะน้องเล็กอะไรคะ
ก็แบบว่า
ผมก็เลยหยิบหยิบตัวครีมตัวนี้ให้พี่จิ้งหรีดใช้นะครับซึ่งอย่างพี่จิ้งหรีดเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของฝ้ากระรอยหมองคล้ำต่างๆนะครับใช่ครับเพราะ
เขาน่ารักมากเลยอ่ะ อืม ใช่ มันมาจริงๆ
อืม
ว่ายิ่งอายุมากขึ้นเนี่ย ปัญหาความหมองคล้ำเนี่ยมันเราต้องเจออยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ส่วนตัวผมเนี่ยก็คือมีปัญหาเหมือนกันนะครับแต่ก่อน
อืม
อ๋อ
เนี่ยก็ย่ำแย่เหมือนกันมีปัญหาเรื่องของสิว
อืม
เรื่องของความหมองคล้ำเรื่องของริ้วรอยต่างๆเข้ามาเหมือนกัน
อืม ก็ถ่ายละครเหมือนกันใช่
ครับ
ใช่ใช่ครับผมก็เลยช่วงนั้นก็เลยแบบเครียดมากนะครับ
ไหมคะ
ค่ะ
ผมก็เลยพยายามสรรหาผลิตภัณฑ์ครีมที่มันเหมาะกับตัวผมเอง
อื
ค่ะ
นะครับผมว่ามันจะมีครีมตัวไหนไหมที่มันสามารถแก้ปัญหาของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิว
ม
ความหมองคล้ำแล้วก็ริ้วรอย
อืม ค่ะ
และที่สำคัญผมแบบมีโจทย์ให้ตัวเองอย่างหนึ่งว่า
อืม
คืนเดียวหรือว่าการใช้ครั้งแรกเนี่ยต้องรู้สึกได้ตั้งแต่เห็นผลตั้งแต่
อ่า
อืม
ครั้งแรกที่ใช้ครับ
มันจะมีอะไรที่วิเศษขนาดนั้นด้วยเหรอคะ
นี่ตัวนี้เลยครับ
อืม
เหรอ
แล้วพี่รัชนีลองดูหน้าผมตอนนี้นะครับ คือแบบไม่มีปัญหาแล้วนะครับ
อาๆ
นี่เขาเป็น
ก็คือ
เออ
หน้าผู้ชายนะแต่ว่าแบบ
อืม
ผิวดีกว่าคือผู้หญิงอย่างเราก็อายอะนะบางทีนะ
ก็ดู ผิวละเอียดนิ่มนิ่มมากนะ
เออ
เออ
<laughs>
ครับผมแล้วก็ส่วนผสมหลักๆเนี่ยผมก็เป็นสารสกัดทำมาจากธรรมชาติทั้งหมด
อ๋อ
เดี๋ยวน้องเล็กเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เองเหรอคะ
นะครับผม ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้
เหรอ
ก็คือ
นี่เป็นเท่าแก่ด้วยนะเนี่ย
นี่ยังละอ่อนอยู่เลย
จะรวยไปไหนฮะเป็นดาราด้วย
เป็นทั้งเจ้าของเป็นทั้งผู้ใช้จริง เป็นทั้งหนูทดลองเอง
เออ
พอผมใช้เองเนี่ยก็ให้พี่จิ้งหรีดได้ลองใช้กันทุก
ค่ะ
โอ
ค่ะ
ทุกวันนี้อะไรเงี้ยค้รับผม
ครับ
เขาบอกอย่างนี้ค่ะ ก่อนนอนให้ทาหนาๆเราเรางงมากเลย
ตัวเนี้ยเหรอคะ
ทำไมต้องทาหนา
มันก็เปลืองแย่สิใช่
แล้ว
เออเออ
ไหม
พี่จิ้งหรีดขาวไม่ใช้ครีมกันแดดเลย ไม่ชอบใช้ แล้วมาบอกว่าให้ทาหนาๆ
อือฮึ
เรามีความรู้สึกว่ามันเหนอะหน้าแน่ๆ
เออๆลอง
อืม
พอเราเขาบอกให้ทาเยอะๆ
เป็นไงคะ
แล้วพี่ก็ทาเลย
คือ
เออๆ
ลองครั้งแรกเลยลองครั้งแรกรู้สึกแบบ
เป็นไงคะ
พอทาปั๊บมันโดนผิวหน้าเรานะ มันรู้สึกเลยว่ามันซึมซาบเร็วมาก มันไม่
ไอ้
อืม
ได้เหนอะ
ที่หนาๆอยู่นี่ไม่ได้ติดอยู่หน้าเลย
ใช่ ไม่ มันคือ คือมันมันจะ
อืม
มันค่อยๆชุ่มลงไปอะค่ะ มัน
ครับ
อืม
รู้สึกหน้าเราตมันชุ่มชื้นมากๆ และก็ไม่เหนอะหนะด้วย
เคล็ดลับของผมเลยนะครับพี่รัชนีก็คือสมมติว่าถ้าพรุ่งนี้ผมมีงานเช้าอย่างเงี้ยผมจะทาแบบหนาๆนะครับเหมือนมีการ
ค่ะ
boost up ผิวหน้านะครับผมก็คือเช้าตื่นมาเนี่ยหน้าของเราเนี่ยจะแลดูกระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะครับผม
คือทาเสร็จแล้วก็นอนเลยเหรอคะ
ใช่ครับผมหรือว่าถ้า
ไม่ต้องล้างออกอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องล้างออกใดๆทั้งสิ้นหรือว่าถ้าใครกลัวเปอะที่นอนพี่นอนหมอนหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องกลัวเปอะเลยนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ประมาณ สามถึงห้า นาทีเท่านั้นมันก็จะซึมเข้าสู่ชั้นผิวแล้ว
ค่ะ
และตัวนี้มันดีอยู่หนึ่งอย่างนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
คือไม่ต้องใช้ทุกวัน
อืม
ใช้แค่วันเว้นวันหรือแค่สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นก็พอนะครับ
เออ ค่ะ
เนี่ย
แล้ววันนี้นะครับผมแล้วถ้าใครอยากจะมีผิวหน้ากระจ่างใสเหมือนอย่างเราสองคนนะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ครับ
เรียกได้ว่าวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษมากๆ
อ
อ้าวมา
เลยนะครับผม
่า
ปกติเนี่ยหนึ่งกล่องใหญ่เนี่ยนะครับสามสิบ
ครับ
กรัมด้วยกันใช้ได้ประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม เดือนด้วยกัน เ
ค่ะ
ค่ะ
พราะตัวนี้คือไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันนะครับ
อ๋
ค่ะ
ใช้แค่วันเว้นวันหรือสัปดาห์ละ
อ
สองถึงสามครั้งเท่านั้น
โอ
ค่ะ
ถูกต้อง
้
เอง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับผม วันนี้ หนึ่ง กล่องเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
วันนี้มารายการนี้ครั้งแรกทั้งทีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมพิเศษจัดให้แบบชุดใหญ่มากๆเลยนะครับ
นี่เขาพิเศษตลอดอ่ะแต่วันนี้พิเศษสุดๆ
นะ
ตก
อ่ะ
ใช่ครับผม
เออ
ตกลงจะมีกำไรไหมเนี่ย <chuckles>
<laughs> จะได้แถมไปอีกสองกล่องนะครับผม
นั่นโอ้โฮ
อ่า เป็นไง
รวมแล้วเป็นสาม
สามแล้วนะครับ
สาม
ใน
อ่า
สาม
สามสาม
ราคา
สามแล้วยังไม่พอนะครับยังมี
ค่ะ
อา
แถมขนาดพกพาอีกหนึ่งซอง
อีกสองค่ะ
เอาเอานั่นนะคะ
ใช่ครับผมทั้งหมด
ใช่
เออ
ทั้งมวลเนี่ยแล้วอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าด้วยกันแต่
เจ็ดพันกว่าบาทค่ะ
อืม
ใช่ครับ แต่วันนี้เรา ขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
โอ้โห
เท่านั้นเอง
โอ้
และยังมีของแถมนี่ครับเป็น
อ่า
มีอีก
หมอนซุปมือครับผม
นี่ค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่นี่ค่ะ
ใช่ครับ
เอาผมนึกว่าของประจำรายการนึกว่ารายการเรารวยขึ้นนะเนี่ย
ไม่
ใช่ครับ เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะครับรีบโทรเลยนะครับ
อ่า
อืม
ผมที่ศูนย์สอง
ค่ะ
หกแปดแปด หกหกหกเก้า นะครับผมจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเออ
โอ้ ได้สามกระปุกก็คุ้มมากเลยนะ ใช้ได้ได้เกือบปีนะเนี่ย
อืม
อันนี้จะบอกว่าจิ้งหรีดขาวการันตีเลย เพราะว่าพอใช้แล้วบอกต่อเพื่อนพ้อง ตอนนี้สั่งมาที่นี่หมด หรือบอกสั่งคุณเล็กสิสั่งก็จิ้งหรีดนี่แหละ
อืม
ได้หมดค่ะ
ใช่ครับ
คือถ้าดูแล้วเนี่ยของเขาค่อนข้างย่อมเยา
ค่ะ
เนาะ
ใช่ครับ
ราคาไม่ได้แพงมาก
เพราะว่า
เข้าถึงได้อืม
เออเข้าถึงได้ง่าย
แล้วดีด้วยค่ะ
แล้วเรายังมีอีกหนึ่งการทดลองมาให้ดูด้วยนะครับว่าครีมของเราเนี่ยไม่ใส่สารประหลอดสารไฮโดร
ค่ะ
อืม
ใช่
ควิโนนนะครับผมซึ่งเราสามารถทดสอบง่ายๆ
ใช่
โดยการใช้ผงซักฟอกนะครับผม
อ่า
ถ้าสารอันไหนมันมีสารต้องห้ามเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีทันที
ถูก
ครับ
แต่ตัวเร
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
ลูฟานของผมเนี่ยจะไม่เปลี่ยนสีนะครับผม
ค่ะ
อืม
และอีกหนึ่งการทดลองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับเรามาตรวจให้เลยนะครับว่าครีมของเราเนี่ยไม่ใส่สารประหลอด
อืม
ใช่
ไม่ใส่สารไฮโดรควิโนน
ค่ะ
สารสเตียรอยด์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
อืม
คือมั่นใจและปลอดภัยได้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่ผลตรวจของเราก็มีมาให้ดูกันนะครับ
อืม อ๋อเนี่ย มีเอกสาร
มีค่ะมี
ใช่ครับผม
อ้างอิงเสร็จสรรพเรียบร้อย
ค่ะมีเรียบร้อยใช่
จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับผมจากผลิตภัณฑ์เลอลูฟานนะครับ
ค่ะ
อืม
ตรวจไม่พบไฮโดรควิโนนไม่พบประหลอดสเตียรอยด์นะครับผมคือ
ค่ะ
อืม
มั่นใจและปลอดภัยได้เลย
สามอย่างนี้มั่นใจแน่ ๆ เลยว่า
ค่ะ
ครับ
หน้าเราจะ
ปลอดภัยนะคะ
เออ
ใช่ครับ
สวยงามแบบว่าแบบธรรมชาติไม่ต้องกลัวค่ะ
เนาะเพราะหลายคนก็จะห่วงเรื่องสเตียรอยด์นี่แหละ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับผลข้างเคียงอะไรบ้างอะไรอันนี้ไม่มี
แล้วแล้วมันมี ทำจากอะไรบ้างคะส่วนผสมในนี้
ส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นตัววายแยม ตัวหัวกลอยนะครับผมตัวสาหร่าย
ค่ะ ค่ะ
ตัวเมล็ดแอปเปิลต่างๆนะครับ
อืม
ค่ะ
จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสนะครับผม
ครับ
ใช่ค่ะ
เอออ่ะย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับหนึ่งกล่องในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมเรา
ค่ะ
ค่ะ
แถมให้อีก สอง กล่องเต็มๆด้วยกัน และยังมีขนาดพกพาอีกหนึ่งซองนะครับ
ค่ะ
และยังได้หมอนซุปมือแบบนี้น่ารักน่ารักไปด้วยนะครับผม
หมอนนี่สีสวยๆค่ะ
จ่ายเงินเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรีบโทรเลยที่
ค่ะ
ศูนย์สอง หกแปดแปด หกหกหกเก้า นะครับผม
ค่ะ
เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นที่ได้ของแถมแบบนี้นะ
ห้าสิบ
นี
ครับ
ว้
่
อ๋อ ต้องรีบ
าว
ก็เลยได้รู้เลยว่าเคล็ดลับแหมความความใสปิ๊งนะฮะ
โทร อืม
ใช
ของคุณจิ้งหรีดวงเทวันนะครับ
่ ค่ะ
เอ่อเรียกว่าเป็นลิเกซุปเปอร์สตาร์นี่
ขอบคุณค่ะ
ทุกวันนี้ยังเล่นเป็นนางเอกนะคะ
ครับ
ยังแสดงอยู่ค่ะ ยังแสดง
เออ
นั่นน่ะสิ
อยู่
ก็สุดยอดเลยอ่ะขาดตัวแม่ไหมขาดตัวแม่ไหมครับ
เล่นเป็นนางเป็น เดี๋ยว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 ไม่ต้องโยนมาทางนี้
ถ้า ถ้าอยากได้ตัวแม่นะครับบทแม่นะฮะทางโน้นครับ
จะดีเหรอยังสวยอยู่เลย
ร้องยังไม่เป็นเท่าไหร่ ต้องไปหัดร้องลิเกก่อน
เหรอ
<laughs>
อืม
ห้องเป็นแต่หมอลำบ่เจ้า
แมน
เอ้ย
ค่ะอ่าวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
อืม
อย่าลืมนะคะโทรจองสิทธิ์ได้
ขอบคุณ
ห้าสิบ สายแรก เพราะว่าถ้าเกินนั้นเป็นราคาปกติแล้ว
ใช่ครับ
ใช
ใช่ครับผม
นะคะและได้กระปุกเดี่ยวไม่
่ใช
เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ
คุ้มอ่ะต้องสาม
ค่ะ
อืม
ครับผมเอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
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 ค่ะ
สวัสดี
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ค่
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากเลย
ะ
วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยแล้วก็สุขภาพดีกันทุกคนนะครับลาไปก่อนสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่
ค่ะ
คัมภี
ะ
คัมภีร์วิถีรวย
ร์วิถีรวย
เอิงเอย
เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทาง